<laughs> ดูคุณชาย ตาปิดม่านนะคะ เพราะว่าแดดนะ แดดแรงมากนะคะ ตาก็เลยเปิดไฟแล้วก็ปิดม่าน นั่นนั่นเอาหนึ่ง สอง สาม เตรียมละ เตรียมละ เรียกร้องความสนใจค่ะเด็ก เด็ก <laughs> ขึ้นมาสิ พี่ตาขึ้นมาสิ รวยอยากเล่น แล้วดูเนี่ยสภาพที่นอนตานะ นี่คือจัดไป2 รอบแล้วนะ <laughs> ไม่รู้อะไรนักหนานะ มันเป็นยังไง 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 นี่ <laughs> ลุยทำตาเหล่ดิ ไม่ชอบไปเกาหลังอ่ะ เขาคัน นะ แต่ก็ชอบแกล้งเขา ชอบเกาหลังให้เขา มา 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 เคลียร์ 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 ลูกนักเคลียร์ อู้ ลักษณะเธอจะขี้เกียจนะรวย มันยังไง มันยังไง <laughs> วันนี้รวยบอกว่าขี้เกียจเล่นค่ะ แมวคร่ำครวญค่ะ เนี่ยเขามีลายสลิดด้วยนะตรงนี้นะ เนี่ย นะคะ ใครบอกได้ช่วยบอกตาทีว่า มารวยเนี่ยเป็นลายอะไรกันแน่ บางคนบอกว่าเป็นสีสวาดแต่ตาไป search ดูสีสวาดเป็นสีเทาแบบแมวพี่อ้อมเนาะ แต่รวยนี่มันจะออกแบบเป็นสีสลิดแล้วก็ออกสีน้ำตาลนะคะ นะ มันก็สวยในแบบของเขาอะนะคะ ฟังเสียงเขากินน้ำ <laughs> สีสว่างมันจะเป็นสีเทา แล้วแบบนี้เขาเรียกอะไรอะ ถ้าขาวมันนี้มันก็ต้องเป็นขาวปลอดไปทั้งตัวเนาะ วิเชียรมาศ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนน้องข้าวหอมนะ ใช่ไหม แต่แม่เขาอะเป็น สีน้ำตาลทั้งตัวเนาะ ไหนอะกินไก่ไหมมา มากินไก่ปะ มากินไก่มาเร็วเนี่ยเขาชอบเป็นอย่างเงี้ย นี่เนี่ยสะดุ้ง <laughs> หนึ่งสอง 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 <laughs> บักปอบ โอ้โห เป็นไงล่ะ สูงมาก <laughs> แล้วก็ไปมุดเข้าที่นอน <laughs> ดู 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 ดูท่าเขาดูค่ะ อือหือ นั่น นั่น มุดเลอะเทอะ <laughs> เละเทะไปหมด เอาไง โอ๊ย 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 วันนี้ตาขึ้นมาสายแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้ผ้าไม่เยอะค่ะ แต่ว่าพ่อไม่สบายเนาะ ก็เลยยุ่งค่ะ ยุ่งวุ่นวายนะ ขนาดมารวยได้กินข้าวตอน 7 โมงนะ ปกติมารวยสัก 6 โมง 6 โมงครึ่งก็ได้กินแล้วนะ วันนี้เกือบ 7 โมงนะ ตาก็หิวข้าวจะเป็นลมเลย มันไม่เสร็จงานนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ อีกอย่างหนึ่งอะ ไก่ฉีกมันหมดค่ะ อกไก่อะ ตาก็ต้องขับรถไปซื้อที่ตลาดก่อนนะ แล้วเอามาต้มอีกนะคะ แล้วกว่าจะฉีกได้นะ นิ้วแดงเลยค่ะ มันร้อนนะคะ ฉีกไปเป่าไปนะ แล้วเขาก็ห่วงไง กินนิดเดียวแล้วก็ลงข้างล่างไปนะคะ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวตาให้เขากินอีกนะ <laughs> ไปกันเถอะค่ะ พักกันดีกว่า ตาก็ไม่ไหวแล้วเนาะ เหนื่อย ตั้งแต่ตี 4 ยังไม่หยุดเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าใครบอกได้นะว่า อย่างมารวยเขาเรียกว่าแมวอะไร ช่วยบอกตาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ